ใช่
ครับผม ก็ขอบคุณ บี โอ ซี ครับ ขอบคุณ Tero Music ครับ ที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นนะครับ จริงๆต้องย้อนไปตั้งแต่ KinnPorsche The Series แล้วที่ร่วมงานกับ บี โอ ซี ครับแล้วก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเวลา
ค่ะ
บี โอ ซี เขาทำอะไร ค่อนข้างจะเป็นงานคุณภาพ แล้วก็เป็นงานที่แบบสวยงามก็จริงๆ ขอบคุณทางค่ายแล้วก็ บี โอ ซี ที่ให้โอกาส Slot Machine ได้ทำเพลงครับผม
ก็พรีเมียมมาเลย
ใช่
ค่ะสมมงไหมคะภาษาวัยรุ่นสมมงไหมรางวัลนี้
สมมงแล้วก็อ่าต้องขอบคุณอ่าคุณ Ryan Tedder กับทีมด้วยจาก One Republic ที่มาร่วมทำเพลงด้วยกันด้วยครับ
ค่ะถือได้ว่าวงเราเปิดจักรวาลวายเนาะ
เปิดจักรวาลวายใช่
เออ ไม่คิดว่า
อ๋อ Slot Machine ก็วายได้
น่ารักมาก
วันหนึ่งจะได้มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็น community ที่น่ารักมาก ๆ เลยครับ
ๆ ใช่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 
ไม่อยากออก <laughs> น่าจะอยู่กัน
ทำไมครับ
เข้าแล้วออกยากเหรอคะ
ยาว อยู่กันยาวๆ อยู่กันยาวๆ
มีแต่หนูน้องๆอ่ะขอบคุณ
ใช่
ได้ไหมได้
เออคู่ใหม่เหรอคะพี่เอาไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่แบบว่าโหวตที่เชียร์ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็อ่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือแฟนๆ แฟนเพลง แฟนซีรีส์นะครับ ขอบคุณขอบพระคุณมาก ๆ ที่ติดตามผลงานทั้งซีรีส์แล้วก็เพลงของพวกเรา Slot Machine ก็อ่ายังจะมีอะไรใหม่ ๆ แปลก ๆ สด ๆ มาให้แฟนเพลงได้ ได้เสพกันอีกต่อไปยาวๆ แน่นอนครับ โปรเจกต์ของเราเพิ่งเริ่มขึ้นครับผม
ค่ะอ่าไหนๆเจอแล้วเห็นบอกว่ามี World Tour เหรอคะ
อ่า
เอเอเชียเอเชีย
เอเชียทัวร์
ใช่ใช่ใช่ ก็อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะไป
Asia Tour
Asia Tour อีกอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไปมาสักพักแล้ว
ค่ะ
ก็อ่าตอนนี้เรามีประมาณ สี่ เพลงใหม่ ก็จะมี Walk the Earth มี Skyline มี Am I in Love แล้วก็ Far Side of the Moon ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า โอเคถึงเวลาแล้วที่จะไป meeting กับแฟนเพลงชาวต่างชาติเพื่อนๆที่รอเราอยู่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามทางโซเชียลของ Slot Machine Rock ครับผม
ค่ะก็จะไปโชว์อย่างเดียว
ไปโชว์ใช่ แล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆ ทั้งสี่เพลงที่พูดไปแน่นอน
ค่ะแต่ว่าอันนี้เพื่อนฝากมาถามว่า First in Love เหรอคะ
In Love เหรอ
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็
สุขภาพดี
อ่า
นี่ไม่ได้บอกใครเลยนะเนี่ย
เขาถามเขา
อ้าวเหรอ
ให้แบบเป็นคนยืนยัน
เพื่อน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 ๆยืนยันได้อ่าตอนนี้ทุกคนในวงก็ถามผมใช่ไหม
In Love ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปไม่ถูกเลย
เท่าเท่าที่ตอบได้
ใช่ใช่ใช่ก็ดีครับดีครับ
เฮ้ย
ดีแล้วครับ
ค่ะ
มือไม้อยู่ไม่สุขเลย
<laughs> ไม่รู้พอมาถึงพูดพูดพูดเป็นแต่เรื่องงาน
เออแต่ว่าเราเราแบบดูสดใสดูเฟี้ยวฟ้าวขึ้นแสดงว่าความรักมันแบบเติมเต็ม
<laughs> เรื่องนี้พูดไม่ถูก อ๋อขอบคุณครับ
ใช
ใช่่
พอเพื่อนๆยิ้มคู่ยิ้มเลย
ยังไงอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนๆยืนยันเลยว่าจริงใช่ไหมคะ
ยืนยันว่าจริงแล้วก็สุขภาพดีขึ้น
อ่าอารมณ์ดี
อ๋อ แล้วมันตรง ตรงกับชื่อเพลงด้วย
ดูแลมีคนดูแลสุขภาพ
ใช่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 
ตรงกับชื่อเพลง
ตรงกับชื่อเพลงด้วยไทม์ไลน์ก็เวลาประมาณเดียวๆกันเลยครับ อุ๊ยเตะใหม่ซะละ
เอ้ยมันทำอะไรไม่ถูกไปเลยอ่ะ
แต่แต่ว่าแต่งเพลงให้เขา
มือจับไมค์เกิดอะไรไม่รู้
มาไม่ใช่ <laughs> แต่ว่ามันเข้ากับเนื้อเพลงพอดีใช่ครับ
แต่งตาม inner เหรอ
ใช่แต่งตาม inner
แล้วคนฟังต้องฮอปไหมคะฮอป
ฮอป
ฮอปเลยฮอปฮอปแปลว่าอะไร
ฮอปแบบว่าเขินอุ้ยฮอปอย่างเงี้ย
ฮอปแปลว่าแบบเฮ้ยมันฟินน่ะอะไรเงี้ยฮอป
อ๋อ โอ้ยต้องมาทำต่อหน้านะต้องมาฮอปต่อหน้านะ แน่
อ่ะ
อยากให้พี่เฟิร์สทำแบบนี้จังเลยฮะ
ฮอปฮอป
ฮอป
เออ
เนี่ยเหรอ
เล็บสวย
ฮอป
เอออ่ะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมฝากติดตามเนาะ
ขอบคุณนะคะ
รอ
<laughs>
เสิร์ชชูรางวัลหน่อย
insert นิดนึงครับ ชูรางวัลนิดนึงครับ
เฟิร์สพอเป็นมีม เอาเอาเอาตรงกลางก่อน กลางก่อน อ่ะ กลางมาหน่อยจ้า มาทางนี้ค่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจ๋า